สวัสดีค่ะทุกคน หวานหวานเองจ้า ถือโทรโข่งมาประกาศข่าวด่วน ที่ทำให้สถานการณ์ VNL ตอนนี้ มันพลิกตลบยิ่งกว่าหนังแอคชั่นฮอลลีวูด นาทีนี้หัวใจจะวาย ข่าวร้ายของคนอื่นคือข่าวดีของเรา คู่แข่งหนีตายของเรา สาวเกาหลีใต้ โอ้โห พวกเธอทำได้ทำประตูใส่หน้าตัวเองดังปัง ฟังให้ดีนะคะ หลังจากที่นางไปสะดุดขาตัวเองพ่ายให้บัลแกเรีย สองต่อ สาม เซตแบบฉิวเฉียด เก็บมาได้แค่แต้มเดียวปลอบใจ นึกว่าจะกลับมาได้ แต่ที่ไหนได้ นัดสุดท้าย โดนฝรั่งเศสฟาดเรียบ ศูนย์ต่อ สาม เซตรวดดดดรวด ไม่มีทางสู้ และนั่นหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าประตูสู่การอยู่รอดมันเปิดอ้ารอเราอยู่ เกาหลีใต้ถูก freeze คะแนนไว้ตรงนั้น พวกเธอไปต่อไม่ได้แล้ว ลมหายใจแห่งความหวังทั้งหมด พัดมาที่ทัพนักตบสาวไทยของเราแล้วจ้า โจทย์มันชัดเจนยิ่งกว่าข้อสอบกอไก่ ตอนนี้ไทยกับเกาหลีคะแนนเท่ากันเป๊ะ แต่เซตได้เสียเราเป็นรอง ดังนั้นเราต้องการอีกแค่ แต้มเดียวเท่านั้น ย้ำหนึ่งแต้มถ้วน ใช่แล้วจ้า ขอแค่แต้มเดียวจากแคนาดา เราก็จะถีบตัวเองหนีโซนอันตรายได้ทันที และการจะได้มาหนึ่งแต้มนั้น เราต้องการแค่ ชนะให้ได้สองเซต แต่เดี๋ยวก่อน ด่านสุดท้ายของเรามันไม่ใช่หมูในอวย มันคือแคนาดา ทีมที่เพิ่งไปบดกับตัวแม่อย่างอเมริกามา ห้า เซตเต็ม ทีมที่เกือบจะล้มยักษ์มาได้ พวกเขาคือเครื่องจักรสังหารที่กำลังร้อนได้ที่ ฉะนั้นนี่คือบทสรุปที่ชัดเจนที่สุด ภารกิจเพื่อการอยู่รอด ขอแค่ สอง เซต สู้ให้ได้ สอง เซต แล้วเราจะลอยลำ ภารกิจเพื่อศักดิ์ศรีและความสุขของคนไทยทั้งชาติ ปิดจ็อบไปเลย สามต่อ ศูนย์ หรือ สามต่อ หนึ่ง เอาให้โลกจำว่าทีมไทยไม่ได้มาเล่น ๆ เตรียมเสียงกรี๊ดไว้ให้พร้อม ส่งพลังใจไปให้สุด นี่คือแมตช์ที่สำคัญที่สุด สาวไทยสู้โซ่เพื่อธงชาติไทยบนหน้าอก ลุย